ยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรติปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
นั้นที่ผ่านมา โรงพยาบาลระยองจึงได้เปิดโรงพยาบาลระยองสาขาต่างๆขึ้นสี่สาขา ได้แก่สาขา
ผู้ป่วยคนไข้มาแออัดรออยู่หน้า ห้องยาก็มีครับห้องประชาสัมพันธ์ แต่ว่า เล็กเอาอย่าง
เอาเลยค่ะต่อเลยค่ะ
ขออนุญาตแบ่งบุญจานะ
ค่ะเอาเลยค่ะ
หนึ่ง สองสาม
เล็กเอาอย่าง
เอาเลยค่ะต่อเลยค่ะ
สมัยก่อนบอกพอเปิดสองแห่งจะไปโรงงานก็ไม่ว่างรถมันไม่ว่างสุดท้าย อะไรครับ
ที่สวอปอย่างเดียวแต่ไม่ได้ตรวจข้างใน
ไม่ตรวจ
สวอป
แต่จริงๆทำก็ทำได้เพราะว่า
อาจารย์สุนทรนะคะที่ดูแลทางสาธารณสุขนะคะส่วนทางด้านบริการ
โรงพยาบาล ตัว เM R C นะครับแล้วก็มีส่วนเพิ่มทาง ที่โรงพยาบาลนี้เกิด จากนี้ก็ติดตามต่อไป